นี้มะม่วงเยอะจริงๆ
อืม
เออกินมะม่วงจนหน้าจะเป็นมะม่วงแล้ว
ใช่
<laughs> ปีนี้ผลผลิตมะม่วงเยอะ
<laughs> ค่ะ
นะฮะส่วนผลไม้อื่นๆแหมอยากจะให้ทุเรียนเยอะอย่างเงี้ย
ใช่
ชาวสวนฟังนี่เดี๋ยวชกหน้าผมบอกเยอะมันก็ถูกเลยขายยังไงอะฮะเอาละครับคุยกันต่อครับท่านอัญญดาครับ
<laughs>
ค่ะได้ยินชัดเจนไหมคะ
อ่าชัดเจนครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงปริมาณผลไม้เนี่ยทุเรียนมังคุดเงาะลองกองปีนี้เป็นไงฮะ
ค่ะ
ค่ะปีนี้นะคะเราคาดว่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นมากเลยทั้งหกชนิดเลยนะคะ
ครับ
เพิ่มมากที่สุดก็ได้แก่ทุเรียนค่ะรองลงมาจะเป็นลำไยแล้วก็มังคุดนะคะ
ครับ
ส่วนปัจจัยหลักๆผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็คือเนื้อที่ให้ผลที่เพิ่มขึ้นค่ะโดยเฉพาะทุเรียนนะคะ
โอ้
เนื่องจากว่าราคา ทุเรียนเนี่ยจูงใจทำให้ มีการขยายเนื้อที่โดยเฉลี่ยแล้วมีการเพิ่มเนื้อที่ปลูกในปีละร้อยสิบหรือประมาณหนึ่งแสนไร่ต่อปีเลยนะคะโดยเกษตรกรเนี่ยมีการปลูกแทนพืชอื่นๆอย่างเช่นยางพาราแอเงาะแล้วก็ลองกองนะคะอีกปัจจัยหนึ่งก็คือสภาพอากาศก็ปริมาณฝนที่เอื้ออำนวย โดยทุเรียนนะคะปีนี้นะคะคาดว่าผลผลิตจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด ล้านตันค่ะ
โอ้
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง สามแสนเก้าหมื่น ร้อยละสามสิบ ส่วนลำไยนะคะผลผลิตอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านตัน ขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ
ครับ
แสนหมื่น ตันนะคะมังคุดก็อยู่ที่ประมาณแสนตันค่ะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ หนึ่งแสน ตัน
โอ้
เงาะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ตันค่ะขึ้นจากปีที่แล้วถึงร้อยละสิบสามค่ะส่วนลิ้นจี่นะคะผลผลิตคาดว่าอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ตัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สองหมื่นสองพัน ตันหรือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะส่วนลองกองนะคะผลผลิตอยู่ที่ ห้าหมื่น ตันค่ะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ ตันค่ะ
ครับ
นี่เป็นผลพยากรณ์ณเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ ลิ้นจี่เป็นผลไม้ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจากข้อมูลของท่านที่บอกว่าปริมาณเพิ่มขึ้นถึงร้อยละหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
โอ้ร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เยอะเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะเพราะอะไรฮะทำไมลิ้นจี่เพิ่มขนาดเนี้ยฮะ
ค่ะสำหรับลิ้นจี่นะคะแม้เนื้อที่นะคะมีแนวโน้มลดลงทุกๆปีนะคะ
อืมครับ
เป็นผลไม้ที่ดูแลยากนะคะผลตอบแทนก็ไม่จูงใจทำให้เกษตรกรมีการทยอยโค่นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในตอนนี้ก็จะเหลือ ที่ผลิตลิ้นจี่คุณภาพนะคะเช่นพะเยาแล้วก็ ลิ้นจี่ที่เป็นสินค้าอัตลักษณ์ เช่นสมุทรสงครามแล้วก็ ที่ที่เห็นว่าปีผลิตเพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากปีที่แล้วไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะคือเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันปีที่แล้วมาเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ตันนะคะก็ถือว่าผลผลิตไม่ไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็ปัจจัยคือสภาพอากาศ ปีปีนี้เนี่ย สภาพ เย็นยาวนานนะคะซึ่งลิ้นจี่เนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องการอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศา แล้วก็นาน สี่สัปดาห์นะคะซึ่งในช่วงปลายปี หกเจ็ด จนถึงต้นปี หกแปด เอ่อ มีอุณหภูมิที่เหมาะสม ให้สามารถที่จะกระตุ้นการออกดอกได้นะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำฝนปีนี้เองก็ตกสม่ำเสมอทำให้ต้นเนี่ยสมบูรณ์ดีเลยติดดอกค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
อืม
ก็แสดงว่าสภาพอากาศ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ลิ้นจี่เนี่ยออกดอกออกผลเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งปีนี้หนาวเย็นยาวนานค่ะตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับผลผลิตของแต่ละภาคล่ะคะ ทั้งเหนือใต้ภาคตะวันออก จะมีการออกสู่ตลาดช่วงไหนบ้างคะสำหรับปีนี้
ค่ะสำหรับภาคตะวันออกกับภาคใต้นะคะผลผลิตของผลไม้ที่สำคัญของภาคก็จะเป็น ทุเรียนเงาะมังคุดแล้วก็ลองกองนะคะ ตอนออกเนี่ยก็จะอยู่ที่ทางจันทบุรีระยองค่ะ
ค่ะ
ส่วนภาคใต้เนี่ยก็จะอยู่ที่ชุมพรสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชแล้วก็ทางยะลา ซึ่งภาคตะวันออกนะคะปีนี้ ผลผลิตจะออกมากที่สุดในเดือนพฤษภาคมค่ะโดยจะมีผลผลิตรวมกันถึง
ค่ะ
สามหมื่นตันนะคะโดยเฉพาะทุเรียนนะคะมีมากถึง หกหมื่นตันนะคะแล้วก็มังคุดอีก เก้าหมื่น ตันนะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปีนี้มังคุดราคาค่อนข้างลงเนื่องจากว่า มัน มากกว่าความต้องการค่ะ รองลงมานะคะก็จะออกมากในเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งจะมีผลผลิตอยู่ประมาณ สามแสนหมื่นตันนะคะส่วนทางใต้นะคะผลผลิตของทุเรียนแล้วก็มังคุดเนี่ยจะออกช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะส่วนออกกับลองกองก็จะออกมาในช่วงสิงหากันยา ช่วงนี้ของทางภาคใต้เนี่ยผลไม้จะอยู่ในช่วงของการ ก็ ออกนะคะเราก็จะต้องติดตามกันไปว่ามันจะมีธรรมชาติพายุลมแรงก็ฝนทิ้งช่วงที่จะให้จะทำให้ดอกว่าผลเล็กของทุเรียนร่วงหรือเปล่า แล้วก็มีการต้นเนี่ยต้นล้มเสียหาย เสียหายเนี่ยก็ผลผลิตก็อาจจะน้อยกว่าที่เราคาดการณ์ ส่วนทางภาคเหนือ ผลไม้หลักๆเป็นลำไยก็ลิ้นจี่ค่ะ ลำไยนะคะก็จะอยู่ทาง เชียงรายลำพูน ลำปาง น่านนะคะปีนี้ผลผลิตของลำไยจะออกมากที่สุดในเดือนสิงหาคม สี่แสนสองหมื่นตันค่ะกับลงมาก็จะเป็นเดือน อยู่ที่ สองหมื่น
ครับ
ภาคกลาง นะคะอยู่ที่ทาง ปีแต่ว่าเป็น ฤดูซึ่งเกษตรกรจะมา ออกช่วงปลายปีกับช่วงต้นปีหน้าค่ะ สำหรับลิ้นจี่นะคะแหล่งผลิตอยู่ที่เชียงรายพะเยาเชียงใหม่และน่านค่ะ ผลิตจะออกมาในช่วงเดือนนี้ค่ะเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ตัน ลงมาก็จะเป็นเดือนมิถุนายนก็จะออกอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน
ครับ ครับท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากถึงเกษตรกรและผู้บริโภคบ้างครับ
ค่ะปีนี้นะคะก็จะเห็นว่า ปริมาณการส่งออกค่อนข้างดีเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วแสดงว่า เติบโตของตลาดทั้งในประเทศนะคะยังดีอยู่นะคะ ก็อยากจะให้เกษตรกรด้วยการรักษา รักษาคุณภาพของผลไม้นะคะ ผ่าน จี เอ พี เพื่อที่จะเพิ่มความเชื่อมั่นของ ของผู้บริโภค ในเรื่องด้านคุณภาพแล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยนะคะ
ครับ
ส่วนผู้บริโภคนะคะก็อยากจะ ฝากให้ช่วยสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรนะคะแล้วก็ลองเปิดใจพวกผลพื้นบ้านชนิดอื่นๆผลไม้แปรรูปที่เกษตรกรพยายามสร้างมูลค่าให้กับผลิตของตนเอง ก็มีแค่นี้ค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านอัญญดา เพ็ญพร ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบข้อมูลสถิติการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ โดยรวมแล้วฮะ ทุเรียนมังคุดเงาะลองกองลำไยลิ้นจี่ฮะ ภาพรวมเนี่ยผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับเท่ากับว่าปีนี้เนี่ยเราก็มีแนวโน้มนะฮะ
อืม
ฟังจากสถิติแล้วนะฮะ
ค่ะ
เรามีแนวโน้มที่จะได้รับ การ รับประทานนะครับ ผลไม้เหล่านี้ในราคาที่ไม่แพง ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
นะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราได้รับรู้เนี่ย มันจะมีขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งที่จะทำให้ราคาดีดสูงขึ้น นั่นคือพ่อค้าคนกลาง
พ่อค้าคนกลาง <chuckles>
<laughs> เออ
ค่ะ
คือเกษตรกรเนี่ยเขาบอกอยู่หน้าสวนเนี่ย โอ้ย ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท
อืม
แต่พอมาถึงเรา โอ้โห ซัดไป แปดสิบอะ
ใช่
มี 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 แล้วก็คือมัน
ค่ะ
มันมีค่าขนส่ง
อืม
ค่าคัดเลือก ค่านู่นค่านี่เนี่ย
ค่ะ
มันรวมตัวออกมาเป็นต้นทุน แล้วก็ค่อยมาคิดกับเราเนี่ย
ค่ะ
มันเลยเป็นราคาที่แพง ไม่ได้เหมือนราคาที่รับซื้อหน้าสวนนะฮะ
อืม
คือท่านผู้ฟังฟังแล้วอาจจะรู้สึกโอ้ยย้อนแย้งกับความรู้สึกฉันเลย คนบอกว่าอะไรมะม่วงเจ็ดบาท ทำไมไปซื้อเนี่ยมันยี่สิบบาทเป็นอย่างถูกนะ
อืม อืม อืม
มันมีค่าคัดแยก ค่า
ค่ะ
เลือก ค่าขนส่ง ค่าอะไรอีก เขาต้องเอากำไรเป็นธรรมดา
อืม
นะฮะ แต่แม่ปีนี้จะได้รับประทานทุเรียนราคาถูกจริงเหรอ
ค่ะ <chuckles>
เออ เพราะว่าปกติเนี่ย สมมติทุเรียนเนี่ยมันผลิตออกมาปึ้งปุ๊บเนี่ย คนไทยเนี่ยกินส่วนหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่งออกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
เออ มันมีเยอะเนี่ย แต่ว่ามันมีเรื่องการส่งออก เราอาจจะไม่ ไม่ได้บริโภคทุเรียนในราคาที่ถูกเสมอไป
ค่ะ
หรือลิ้นจี่เนี่ยอาจจะมีการส่งออกเยอะ บอกว่ามาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ถ้าส่งออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ปริมาณในประเทศเนี่ยลดลงและราคาก็อาจจะไม่ถูกอย่างที่คิดก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับ เออ แต่ถ้าเกิดปัญหาคือว่าถ้าเขาไม่นำเข้าขึ้นมาเนี่ย
อืม
เดือดร้อนนะฮะ เน่ากันหมดนะฮะเออ
ค่ะ
นะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ผลไม้ที่ถือได้ว่ามีทิศทางมากขึ้นมากขึ้น ผลผลิตมากขึ้น ผู้บริโภคก็ดีใจ อาจจะได้ทานผลไม้ราคาถูกแต่
ค่ะ
ชาวสวนอาจจะช้ำใจ
เออ
เพราะต้องขายของในราคาที่อาจจะสวนทางกับต้นทุนที่ได้ลงทุนลงแรงกันไปนะครับ
ค่ะ
มาดูเรื่องสภากันบ้างฮะ
ค่ะ